เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
7:12 น.ฝ่ายค้านคาดไม่ถึงสวจะตีความพรบประชามติสุทินชี้บ่งบอกถึงจิตใจท้าทายประชาชนเป็นอย่างมาก 7:25 น.โฆษกสตม.เผยมีผู้ต้องกักก่อเหตุวุ่นวายคืนแรกในโรงพยาบาลสนามชั่วคราวระบุยังไม่มีกำหนดเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อล็อต2ขอดูสถานการณ์ก่อน 7:35 น.ประธานสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยวีรบูลเสมาทองระบุรัฐมนตรีศึกษาธิการคนใหม่ไม่ตรงสเปคขณะเรียกประชุมสมาชิกปลายเดือนมีนาคมนี้ ล่าสุด 7:50 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยเหนืออีสานอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฝนบางพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝนลดลงขณะภาคอีสานและภาคตะวันออกมีฝน10%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup